สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Mefong Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปยังสถานที่รับเลี้ยงสุนัขและก็แมวจรจัดนะครับได้ข่าวว่าชื่อลุงเบิ้มนะครับที่รับดูแลอยู่นะฮะอยู่ที่ อำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับทุกคนวันนี้เตรียมอาหารสุนัขไปด้วยนะฮะเพื่อที่จะไป เขาเรียกว่าอะไรไปช่วยเหลือนะฮะ ในส่วนที่อาหารสุนัขที่มันไม่เพียงพอนะครับผมก็ซื้อมากระสอบหนึ่งฮะตามกำลังที่มีอยู่นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะน้องๆที่นู่นน่ารักกันหรือเปล่านะครับหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดู ในที่ฟาร์มนู่นเลยแล้วกันนะครับผมเรียกว่าฟาร์มไหมไม่สิเราต้องเรียกว่าบ้านเนาะใช่ปะเรียกว่าบ้านสุนัขจรจัดนะครับผมโอเคนะถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์นะหรืออยากเป็นกำลังใจให้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Mefong Channel ด้วยกันนะครับผมโอเคครับไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่ บ้านของลุงเบิ้มนะครับซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะไม่เคยไปเหมือนกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเนี่ย ตั้งใจว่าจะมาทำบุญให้กับที่นี่โดยเฉพาะเลยเพราะว่าปกติแล้วไม่ค่อยได้ทำบุญที่วัดเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปไม่ใช่อะไรเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าที่บ้านลุงเบิ้มเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันบ้างเอาตรงๆเลยนะผมไม่เคยได้ดูเลยว่าที่บ้านของลุงนั้นมีอะไรยังไงสุนัขเป็นยังไงคือแบบไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาเลยนะครับมีแต่คุณภรรยาที่แบบดูผ่านมานะฮะเดี๋ยววันนี้เราเอาอาหารไปช่วยลุงกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เอาไปลองหนึ่งกระสอบก่อนหนึ่งกระสอบใหญ่นะผมเอาไปลองหนึ่งกระสอบก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไปดูแล้วเฮ้ยมันไม่เพียงพอว่ะหรือว่าไปดูแล้วมันน่าจะได้อะไรที่ช่วยเหลือมากกว่านี้อีกเดี๋ยวผมจะกลับมาที่บ้านอีกทีแล้วเดี๋ยวไปหาถามเพื่อนๆว่าใครอยากจะช่วยบ้างอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะรวมๆกันมาจะได้แบบหลายๆกระสอบนิดนึงนะครับผมโอเคครับไปตอนนี้เดี๋ยวไปหาบ้านลุงเบิ้มก่อนละกันเพราะไม่เคยไปเดี๋ยวจะหลงแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมเดินทางได้สักระยะหนึ่งฮะตอนนี้ก็ถึงบ้านคุ้มภัยสุนัขและแมวจรจัดแล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่นะครับเป็นชาวบ้านจริงๆเลยนะครับไม่ใช่พิพิธภัณฑ์หรือว่าไม่ใช่ สวนที่เลี้ยงสัตว์แล้วจัดอย่างสวยงามนะครับก็คือแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆเลยนะครับคุณลุงเนี่ยก็ได้นำสุนัขจรจัดมาเลี้ยงเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนรายละเอียดอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุย ในคลิปต่อไปนะครับผมก็ดูบรรยากาศรวมๆไปก่อนแล้วกันนะครับจะเห็นได้ว่ามีทั้งสุนัขวัวนะครับแล้วก็มีแมวอีกนะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปถ่ายด้านในนะครับเนื่องจากว่าเขากำลังทำความสะอาดอยู่นะฮะไม่อยากไปรบกวนเขาด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสุนัขค่อนข้างเยอะนะอย่างที่รู้กันดีนะครับเราแปลกหน้าแปลกตาไปเนี่ยอาจจะต้องระวังตัวนิดนึงนะครับผมก็ด้านในนี้เนี่ยคุณลุงก็ทำความสะอาดอย่างดีนะทุกคนไม่ต้องห่วงครับก็คือสุนัขที่จรจัดหรือว่าสุนัขที่ได้รับการบาดเจ็บเนี่ยสุนัขพิการต่างๆนะครับที่เข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยจะได้รับการดูแลอย่างดีเลยทีเดียวนะครับก็จะมีคุณลุงเบิ้มนะครับกับคุณป้าที่คอยช่วยเหลือกันนะครับผมลองดูสิครับสุนัขค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ผมถ่ายจากด้านนอกนะผมไม่กล้าเข้าไปถ่ายด้านในนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณลุงเลยดีกว่า
แล้วกับพิมพ์โพสต์เอาแค่นั้นเลย
อ๋อพิมพ์
เห็นไหมที่มันโพสต์น่ะ
ครับ
ก็โพสต์เอาแค่นั้นพิมพ์แล้วก็โพสต์เอา
อ๋อ งั้นก็เดี๋ยว ผมอันนี้ไปหาแอดไปหาครับแล้วก็เดี๋ยวจะรอบหน้าไม่ได้มาอีกแน่นอนนะผมคิดว่านะผมชอบอันนี้มีเลี้ยงควายเลยครับ
ถ่ายชีวิตมา
วัวแล้วอ๋อใคร หลังจากที่ผมได้คุยกับคุณลุงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เพื่อไม่การไม่เสียเวลาด้วยนะฮะแล้วก็บรรยากาศรอบๆเนี่ยเสียงรถค่อนข้างดังนะครับ ก็คุณลุงเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้นนะครับของการเลี้ยงสุนัขที่นี่ก็คือคุณลุงเนี่ยไปเจอสุนัขที่ประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ ลุงเนี่ยด้วยความสงสารก็เลยนำมันไปรักษานะครับสุนัขก็เลยพิการนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำไงดีก็เลยเลี้ยงไว้เองซะเลยนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีเรื่อยๆนะครับก็คือสุนัขพิการสุนัขหลงอะไรมาก็ตามแต่คุณลุงก็เก็บเลี้ยงไว้หมดนะจนกระทั่งแบบมีปริมาณที่เยอะถึง300กว่าตัวเลยนะครับตอนนี้ด้วยนะฮะนอกจากจะเป็นสุนัขที่อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรเราแล้วเนี่ยก็ยังมีสุนัขที่จังหวัดบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับที่เขานำมาเลี้ยงที่นี่นะครับแต่ว่าคุณลุงย้ำนะครับว่าต้องเป็นสุนัขจรจัดจริงๆนะ สุนัขที่คนเอามาปล่อยหรือว่าอะไรที่แบบว่าเชิงพาณิชย์อะใครคิดจะหากินทางนี้นะคุณลุงเขาไม่รับนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าคุณลุงเนี่ยใจบุญสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากสุนัขเนี่ยก็ยังมีแมวนะครับแต่มีแมวเนี่ยมีจำนวนที่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะมีน่าจะประมาณสัก50ตัวนะ นอกจากจะมีสุนัขและแมวก็ยังมีโคกระบือนะครับที่คุณลุงได้ไถ่เอาไว้นะเพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลอีกด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุณลุงเนี่ยทำกันเต็มที่เลยทีเดียวนะครับพยายามที่จะช่วยสัตว์โลกอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าเนื่องด้วยที่คุณลุงเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดูแลมันได้นะครับก็เลยเปิดรับบริจาคด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการจะบริจาคก็บริจาคที่คุณลุงได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ Facebook ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ จริงๆแล้วคุณลุงอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาอยากได้แค่อาหารนะครับจริงๆเขาไม่อยากได้เงินด้วยนะใครที่มีโอกาสมาที่นี่ด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถบริจาคอาหารได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับผมก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับผมได้ ถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูแล้วล่ะอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากนะครับไม่สามารถเข้าไปด้านในได้เพราะว่าเราหน้าแปลกครับ <laughs> ไม่ใช่เราแปลกหน้าครับเข้าไปเดี๋ยวอาจจะแบบสุนัขอะไรเงี้ยก็ อาจจะไม่ดูหรอกครับแต่ว่าเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับโอเคใครที่สนใจอยากช่วยเหลือนะครับคุณลุงเบิ้มนะครับเขาบอกว่าไม่อยากรับเป็นเงินนะครับรับเป็นอาหารดีกว่าก็สามารถมาบริจาคได้ที่นี่เลยฮะที่อยู่ตามป้ายเลยนะฮะหรือว่าใครที่ไม่สะดวกจริงอยากจะโอนเงินมาให้ลุงก็สามารถทำได้นะครับด้านหลังนู่นเลยฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอให้ชัดๆแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็อยากจะให้มีคนมาช่วยเยอะนะครับเพราะหมาที่นี่มีประมาณ300กว่าตัวนะเท่าที่ทราบดูนะครับแต่เมื่อกี้เราไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้อย่างที่บอกไปนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mefong Channel นะครับผมส่วนใครที่อยากเป็นกำลังใจให้เรานั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วกันนะครับผมรอบหน้าเดี๋ยวจะมาที่นี่ใหม่แน่นอนนะครับแล้วก็จะพามาดูแบบน้องหมาใกล้ชิดกว่านี้นะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ว่างนะครับผมโอเคไปละบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ